สวัสดีค่ะ วันนี้เรามาดูการเรียนการสอนในเนื้อหาแหล่งเรียนรู้ของวิชาทักษะการเรียนรู้นะคะ
เอาเอาไหม เอาเอาไปเอาเอาเอาเดี๋ยวลองลอง ผลไม้ เป็นผลไม้ แตงโม เป็นมะละกออ่ะตกลงได้ยังตกลงกันได้ยังตกลงแล้วนะอ่ะถ้าตกลงกันได้แล้วเออวันนี้กูอยากกินอ่ะไม่ไม่ไม่อ่ะวันนี้กูจะกิน ใคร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 โดนมีโดนไหม ไม่มีไม่มีอ้าวเอา เอาชิค
ที่สุดร้องแบบโต้ตอบกันเกี้ยวพาราสีในทำนองสนุกสนุก พูดจาเป็นกันเองและมัก การจัดการแสดงในงานสำคัญต่างๆ การให้
ขนมจีนกะโหลกของ ตำบลหม่อมน้อย นั้นขึ้นชื่อว่าเป็นของดีประจำจังหวัดนครราชสีมา
กะโหลกเป็นอาหารโคราชที่มีชื่อเสียงของจังหวัดนครราชสีมานะครับ มีประวัติยาวนานนะครับ ชุมชน ได้อนุรักษ์การสืบทอดการทำเส้นแบบดั้งเดิมไว้นะครับ